ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับไปดูเหตุการณ์ไฟไหม้ซึ่งเกิดขึ้นย่านถนนราชอุทิศหรือเขตแปดในเมืองหาดใหญ่นะครับซึ่งเป็นย่านธุรกิจการค้าและก็ย่านถนนสายบันเทิงยามค่ำคืนของเมืองหาดใหญ่และก็เป็นถนนสายที่มีผู้คนมาเล่นน้ำสงกรานต์แน่นที่สุดอีกแห่งหนึ่งของเมืองหาดใหญ่เลยครับ ไฟไหม้ตอนหกโมงเช้าวันนี้ครับส่งท้ายสงกรานต์กันเลยทีเดียวจุดที่ไฟไหม้เป็นล็อกแบ่งให้เช่าซึ่งอยู่ติดกันห้าห้องห้องต้นเพลิงเกิดจากร้านซ่อมรถจักรยานยนต์แล้วก็ลุกลามไปยังห้องที่อยู่ติดกันซึ่งเปิดเป็นร้านโทรศัพท์มือถือนะครับดูจากภาพนี่หนักใช้ได้เลยครับเดี๋ยวไปดูภาพตอนเกิดเหตุกันก่อนครับ
ก็เนี่ยพอเลิกงานปีใหม่ไอ้ สงกรานต์กันเพิ่งเสร็จนั่งเล่นกันอยู่
ครับแล้ว
มันอยู่ๆมันเหมือนอะไร ได้ยินเสียง
ครับ
อ่าก็แค่นั้นแหละมันเอาไม่ทันเลย
ผมไม่ทันเลยคือ
คนอยู่ยังวิ่งกันไม่ทันอ่ะคิดดู
โอ้คือเร็วมากเลยนะพี่
<laughs> เร็วมากเลย มันขึ้นเลยอ่ะ
ก็ ช่วงที่เกิดเหตุพวกพี่ก็นั่งกันตรงนี้นะอ๋อครับ ปุ๊บเดียวนะอ๋อจัด จัดงานสงกรานต์กันตรงนี้พอดีใช่ไหมพี่
นั่นแหละพอเราเลิกกันพอดีเลยอ่ะ
อ๋อครับ
ช่วงเลิกพอดีอ่ะมานั่งกัน
โอ้แบบเร็วมากเลยนะ
<laughs> เร็วมากเร็วมาก
แต่ยังดีไม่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 มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บใช่ไหมครับ
ไม่มีไม่มี เรากลัวระเบิดเปิดกลัวแก๊สอ่ะ
ครับ อ๋อครับ
เผื่อมันมีมันเป็นอู่ซ่อมรถตรงนั้นก็เก็บของเยอะไง
ครับ ยังไงนะ
เสียงไฟไฟฟ้าลัดวงจร
อ๋อเสียงไฟฟ้าลัดวงจร นี่เป็นร้านมอเตอร์ไซค์อ่ะร้านซ่อมรถมอเตอร์ไซค์อ๋อ
ใช่ ผมนอนนอนอยู่เสียงอะไรป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กไม่รู้นอนอยู่ในห้องนี้
อ๋อครับแล้ว
ก็ออกมาดู
ออกมาดูแต่อ่าน้องเป็นเจ้าของร้านหรือว่าไง
เพื่อนร้านโทรศัพท์ครับ
โอ้แล้วอ๋อ แล้วในร้านนี้เขามีคนนอนอยู่ไหม
ในร้านไม่แน่ใจว่ามีไหม
อ๋อ
เพราะว่าผมนอนอยู่ในห้องด้านหลังเนี่ย
อ๋อเหตุเกิดตอนประมาณกี่โมงอะน้อง
ประมาณ โมง
หกโมง
โมงกว่า
หกโมงกว่าๆนะ
ๆเหมือนไฟ
เหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงของเทศบาลนครหาดใหญ่ใช้รถดับเพลิง เก้า คันนะครับไปฉีดน้ำดับไฟและก็ทีมกู้ภัยมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีท่งเสียเสี่ยงทึ่งหาดใหญ่และก็ตำรวจสภ.หาดใหญ่ที่ไปช่วยกันดับไฟช่วยกันควบคุมเหตุการณ์นะครับใช้เวลาฉีดน้ำดับไฟเกือบหนึ่งชั่วโมงจึงสามารถดับไฟได้แต่ว่ายังคงต้องฉีดน้ำเลี้ยงต่อไปนะครับเพราะว่ายังมีกลุ่มควันหนาแน่นจากการตรวจสอบความเสียหายในเบื้องต้นนะครับก็พบว่าร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ถูกไฟไหม้เสียหายทั้งหมดมีรถจักรยานยนต์ที่จอดรอซ่อมอยู่ถูกไฟไหม้ไปสิบห้าคันรวมถึงร้านโทรศัพท์มือถือก็ถูกไฟไหม้หมดเหมือนกันครับแต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับส่วนสาเหตุก็น่าจะมาจากไฟฟ้าลัดวงจร